ฝั่งนู้นน่ะ อันนี้คืออะไร ดูกันเอาเอง ฟอร์จูน เข้าไปข้างในจะเป็นทางเดินเหรอ เราไม่เคยเข้าไปข้างในเลยอ่ะ เนี่ย ไม่ใช่นะ มันเป็นอุโมงค์ทางเดินอย่างดีเลยนะ
ไม่ไหว เนี่ยมันร้อนเขาไม่ไหวแล้ว
มันเป็นทางเดินไหมอ่ะ
เนี่ย มันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ข้างในมันเป็นทางเดินไหมคะ น่ะเห็นไหม
เข้าไปได้อยู่บ่ครับ มันต้องเข้าทางไหนครับ
ไป
เอาไม่ไปตรงนี้ก่อนเหรอ
ไม่ร้อน
ไปนี่เลย <laughs> เข้าตามป่ามัน อ๋อ มันต้องเดินกลับไปใช่ไหมคะ ไป หมายถึงเราเดินไปทางนู้นได้ไหม
เขาจะเข้าอยู่ข้างหน้าครับ
ค่ะ